สวัสดีครับ พามาเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มควายงามของเฮียอุดมนะครับ อยู่ที่คลองสามสิบนะครับผม ตำบลบางปรากฏนะครับ อำเภอองครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายกนะครับผม มื้อนี้วันที่สิบห้ามีนานะครับ หกสามนะครับผมพามาเยี่ยมชมนะครับ พอดีมาฮอดแต่เช้าเลยนะครับ <coughs> ออกมาแต่เช้านะครับ ออกมาแต่หกโมงนะครับ ขี่มอไซค์มามื้อนี้ ขี่มาประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะครับ จากสายไหมนะครับ แถวสะพานใหม่นะครับ จากห้องพัก ก็กำลังนอนนะครับ นอนพักผ่อนนะครับ ยามมื้อเช้ารอปล่อยนะครับ รอหญ้า ลุงเสาเพิ่นก็ไปตัดหญ้าอยู่นะครับ อันนี้ดาวศุกร์นะครับ โอ้ ใหญ่งามแล้วนะครับ ยาวดีนะครับ ยาวใหญ่งามนะครับ อันนี้แม่เขาก็เป็นแม่บ้านๆนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับ แต่การส่งลูกนี่ถือว่าเกินโตนะครับ นี่ครับ แม่พันธุ์ที่ดีนะครับ บ่ต้องไปเริ่มต้นหาแม่พันธุ์ที่แพงๆนะครับ บางตัวแม่พันธุ์แพงๆก็ยังส่งลูกบ่ได้ขนาดนี้นะครับ คำว่าแม่พันธุ์ก็คือต้องเบิ่งผลงานการส่งลูกนะครับผมนี่นะครับ โอ้ งามหลายนะครับตัวนี้เบิ่งครับ โอ้ ลูกที่ซ้ำแม่แล้วนะครับ มันจำบ่ผิดก็เป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับ ตัวเนี้ย ลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับ แม่ก็เป็นแม่บ้านๆนะครับ แม่สายอุทัยร้อยสามสิบ แต่ว่าให้ลูกเกิดโตนะครับ ให้ลูกงามอีหลีครับเนี่ย ผู้ใดทุนบ่หลายนะครับ ผมแนะนำว่าให้หาแม่ประมาณนี้นะครับ ไปหาแม่ที่ส่งลูกดีๆนะครับ เบิ่งเรื่องน้ำนมนะครับ หาแม่เก่านะครับ แม่เก่าที่เคยให้ลูกมาแล้วนะครับ เวลาเราไปเห็นเราสิรู้ว่า มันส่งลูกดีบ่นะครับ เราสิเห็นผลงาน แล้วก็สิเบิ่งน้ำนมได้นะครับ ว่าน้ำนมดีบ่ดีนะครับ อ่า อ๋อ ลูกน้อยไหมครับ มาแถวนี้ลูกน้อยหลายนะครับ คอกเฮ็ดดีนะครับ คอกเฮ็ดมาตรฐานเลยนะครับ เฮียอุดม โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วเว้ย มาตอนนั้นยังน้อยๆอยู่นะครับ ถามว่าใกล้บ่ก็บ่ใกล้นะ ตามหม้องผมอยู่เพราะผมขี่มอไซค์มานะครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่าโล แปดสิบโลนะครับ อืม งามนะครับ คอกก็เฮ็ดดีนะครับ มาสวนเฮียตลอดนะครับ บางหนึ่งนี่ก็เฮียหัวแต่ออกไปนะครับ ก็เลยบ่ได้พ้อกันนะครับ งามงามเดี๋ยวพาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ อ้อ มีแต่ควาย บ่ผิดหวังนะครับ ผู้ใดมาเบิ่งคอกนี้นะครับ ฟาร์มนี้นะครับ ของเฮียนี่ มีแต่ตัวงามๆนะครับ แล้วก็คัด คัดมานะครับ ควายงามอยู่ใดเฮียไปมาเบิดนะครับเนี่ย ผู้ใดอยากได้นะครับ อยากได้ก็เข้ามา มาเบิ่งนะครับ แล้วก็ สอบถามเฮียนะครับ แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ เฮีย ใจดีนะครับ อากาศครึ้มครับมื้อนี้ครึ้ม โอ้นี่ครับเจ้าลัง เจ้าหลังเจ้าหลังนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ งามงามนะครับตัวบักใหญ่นะครับเนี่ย อ่า ฮ่าฮ่า ฮู้นะครับเห็นผลงานหลายตัวแล้วนะครับ ผลงานถือว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับ นี่นะครับผลงานเจ้าลังนะครับเนี่ย ผลงานดีเลยนะครับ นี่ก็ขนาดกินแต่หญ้านะครับหญ้าหน้าแล้งนะครับกินแต่หญ้าเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานตัวที่มันตัวใหญ่ของเขานะครับ อืมเบิ่งครับ ลูกสูงยาวดีนะครับ ลูกเจ้าลังนะครับสูงยาวดี เรามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีสองโรงนะครับ อืม อืม แม่เขาคาราบาวนะครับ อืม นี่เป็นควาย ส่วนมากเป็นควายอุทัยนะครับ เฮียเอามาจากอุทัยนะครับ โอ้งามนะครับ ลำโตสวยนะครับลำโตสวย ก็ มาเบิ่งนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งนะครับบ่ผิดหวังนะครับ นี่พาไปเบิ่งผลงานเจ้าลังที่ ตัวใหญ่นะครับ ที่มันตัวใหญ่แล้ว อืม โอ้นะครับ มันใกล้คลอดแล้วบ่เนี่ย ท้องใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ โอ้งามนะครับ เป็นควายอุทัยนะครับนี่ น่าจะใกล้คลอดแล้วครับเนี่ย เพศก็เริ่มเริ่มบวมแล้วนะครับ นมก็เริ่มลงแล้วนะครับ อ่า ตัวผู้ครับ ได้ลูกผู้ โอ้ แม่นี่ก็งามนะครับ มีแต่ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศนะครับ มีหนองน้ำมีหยัง ฟาร์มก็เป็นโรงยาวเลยนะครับ คอกยาวเลย โอ้ ให้ลูกงามนะครับ เบิ่งลูก เหลืองเลยนะครับ ลูกเหลืองงามเลยนะครับ น้ำนมดีนะครับ เต้านมใหญ่ หัวนมก็ส่ำกันนะครับ นี่ครับผลงานเจ้าลังนะครับ ย่างสนามได้สบายนะครับเนี่ย เบิ่งข้อขาเบิ่งหยัง งามบักใหญ่เลยครับ คู่นี้ลูก ลูกเจ้าลังทั้งสองนะครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมียคู่นี้ งามงามนะครับ ก็เป็นสายต่างนะครับ ส่วนมากสิเห็นแต่สายแก้วฟ้านะครับ แต่นี่เป็นสายต่างเลยนะครับ ควายตัวนี้ขวัญดีนะครับ ขวัญ อืม ขวัญดีขวัญหลายพร้อมนะครับ ขวัญหน้าก็ดีนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย ถือว่าให้ลูกนี่โอ้งามเลยครับนะเจ้าลัง เป็นควายบ่ดังครับ แต่ว่าสายเลือดดี มาแต่ทางอุทัยพู้นล่ะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่เบิ่งผลงาน เซียนควายเก่าๆนะครับ เพิ่นสิหาสายต่างนะครับ แต่คนที่เลี้ยงใหม่ก็สิเดินตามสายดังๆนะครับ เพราะสายต่างเพราะหยังว่าติครับ สายต่างคือ เราสิเอามาปรับปรุงนะครับ ต่อยอดกับสาย ดังๆปัจจุบันได้นะครับ เพราะว่า มันสิมีตัวเลือกหลายนะครับ ในอนาคตเราต้อง ไขว้สายนะครับ โอ้แม่นี่ไหมครับ งามงามครับ จำบ่ผิดตัวนี้น่าสิลูกเพชรดำนะครับเนี่ย ลูกสาวเพชรดำ งามคักนะครับ สายเพชรอุดรนะครับ หางยาวหางลามดีนะครับ ควายคันเว้าเรื่องควายนี่ สิเห็นแต่หางเหี้ยนๆนะครับ หางเหี้ยนๆสั้นๆ แต่ แล้วแต่ผู้มักนะครับ ผมมักควายหางยาวนะครับ มันเบิ่งแล้วมันงามดีนะครับ โอ้เนี่ยครับ โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วเว้ย คู่ถุงเงินถุงทองนะครับ ลูกเขานี่ โอ้งามงามนะครับ ลูกใหญ่เร็ว ลูกผู้เนี่ย เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ คู่นี้ผมมักหลายครับเนี่ย คู่เนี่ยแม่ถุงเงินถุงทองนะครับ ลูกให้เบิ่งได้ อ่ะลูกให้เบิ่งได้ นี่นะครับ โอ้งามนะครับ หนา ประมาณสี่เดือนนะครับ คันจำบ่ผิด สิประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่เดือน โอ้งามนะครับ ตัวนี้พ่อใดบ่แน่ใจนะครับ ผมก็บ่แน่ใจ ให้เบิ่งแข้งขานะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ สามอ่องนะครับ ควายตัวนี้สามอ่อง ถุงเท้าขาวนะครับ ถือว่างามเลยนะครับ อืม สวยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกนะครับ อึ๊บ มันเป็นควายฝูงก็บ่ธรรมดานะครับ ไผมักก็เข้ามาเบิ่งนะครับเนี่ยโอ้ น้ำเปลี่ยนซุมื้อนะครับ เปลี่ยนน้ำซุมื้อ ควายนี่คันได้นอนน้ำนะครับแล้วก็ มี น้ำที่สะอาดให้กินนะครับ ก็สิสมบูรณ์นะครับ มาแล้ว หิวแล้วว่าเลยครับ โอ้ยผลงาน ผลงานเจ้าลังนะครับ โอ้ โอ้หลายเลยนะครับนี่มีลูก ผลงานหลายแล้วนะครับ เผือกเต็มคอกเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนี่ย เริ่มบวมแล้วนะครับ กินอิ่มนอนหลับ น้ำดีนะครับอ้วนนะครับควาย มีส่ำนี้แหละครับ <coughs> อืม โอ้แม่นี่ก็งามนะครับเป็นแม่ที่ กลางๆนะครับบ่ถือว่าสูงนะครับประมาณร้อย สามสิบกว่าร้อยสี่สิบนะครับแม่นี่ ร้อยสามสิบปลายๆไปร้อยสี่สิบนะครับเนี่ย ดูให้ลูกครับยาว ลูกตัวแม่ตัวผู้เนาะเนี่ย โอ้งามงาม งามนะครับ เบิ่งแม่ลูกนะครับ ครับผู้ใด อยากมาเบิ่งนะครับมาเยี่ยมมาชมก็เข้ามาได้นะครับ คันมาแล่นเส้นธัญญาเลยนะครับคันมาจากกรุงเทพ รังสิตนะครับแล่นเส้นธัญญายาวมาเลยครับเลยองครักษ์มา แยกองครักษ์มา ประมาณสามโลครับ เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานมาครับมันสิเป็นเขียนคำว่าวัด มันสิเขียนคำว่าคลองสามสิบนะครับ เข้ามาแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ จนมาข้ามสะพานสูงมา ก็สิมาพ้อคลองนะครับพ้อคลองข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวามาประมาณสามโลก็ฮอดนะครับ ฟาร์มอยู่ขวามือนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามในเด้อครับ สวัสดีครับ